แบบนี้โอ้โหถ้าจับได้ต้องเอาให้หนักนะคะคุณผู้ชมถือว่าอุกอาจมากเลยอะ
อำมหิตมากด้วย
รักภาษาอะไรนะทำกันแบบนี้นะคุณผู้ชมขยับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่กาญจนบุรีค่ะเมื่อช่วงต้นเบรกเนี่ยได้คุยกับพี่บอลเรื่องการใช้ GPS เนาะ
เออ
พี่ต้นเคยใช้ GPS ไหม
ใช้บ่อยมาก
ใช้บ่อย
บ่อย
ครับ
คือใครๆก็ต้องใช้ GPS กันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยไม่มีใครคาดคิดค่ะว่าแค่การใช้ GPS นำเส้นทางให้เราขับรถตามมันจะกลายเป็นหายนะที่ทำให้ครอบครัวหนึ่งต้องสูญเสียทั้งลูกแล้วสูญเสียทั้งเมีย มีการรวบรวมหลักฐานแล้วก็ก่อนที่จะให้ทั้งคู่เนี่ยมาพูดคุยกันไกล่เกลี่ยเจรจาชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย เจนไหนยังไงก็ปีโป้ ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์
สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่บอลสวัสดีพี่ไข่มุกนะครับเชื่อเรื่องผีไหม
ครับ
อุ้ยเชื่อสิ 100%
โอ๊ย
โปรดใช้จักรยานในการรับชม
เออ
เชื่อเรื่องผีไหมยังไม่ต้องตอบก็ได้เพราะต่อไปก็ไม่มีใครเชื่อท่านเชื่อเรื่องผีไหมเชื่อเรื่องตายไม่รู้ตัวไหมเหตุการณ์นี้มีการตายปริศนานะครับเป็นหนุ่มคนหนึ่งตายคาห้องปริศนาปรากฏว่าไปตรวจศพไปตรวจสอบมา
อืม
เขาตายมา5วันไอ้คำว่าตาย5วันก็เข้าใจจะตายมากี่วันก็ได้แต่ที่น่าตกใจคือคำว่าตาย5วันแค่2วันก่อนอะจาก5นะ
อ้าว เออ เออ
2วันก่อนยังเห็นหนุ่มคนนี้เดินมาซื้อหมูปิ้งไปเนี่ย
อ้าว
เป็นไปได้ไง
ถ้าตาย 5 วันแล้วคนที่ไปซื้อหมูปิ้งคือ
ขนหัวลุกเลย
โอ
โอ้ย
ขน้ หัวลุกเลยเพราะหลังจากที่เห็นว่ามีหนุ่มคนนี้มาซื้อหมูปิ้งไปเมื่อ 2วันก่อนยังทักไปเลยเฮ้ยน้องกินแค่เนี้ย2ไม้3ไม้มันจะอิ่มอะไร
อืม
นั่นน่ะสิ
ลายนี้เขาหันมายิ้มให้
อืม
จากนั้นก็เดินหายไปปรากฏว่าหลังจากยิ้มพิมพ์ใจที่ยิ้มกลับมาให้คนที่ทักไปกลิ่นเหม็นทิ่มจมูก
โอ้โห
โอ
แทนกลิ่นหมู
กลิ่นเหม็น
้
ปิ้ง
แล้วอีกไม่กี่นาทีถัดมาจึงรู้ว่าข้างบนมีคนตาย
โอ้ย
โอ้โฮ
เลยกลายเป็นเหตุการณ์ร้ายๆตั้งไปว่าคำถามเชื่อเรื่องผีไหม
เออ
เชิญชมที่หน้าจอทีวีฮะ
ลุกเลยทีนี้ ต้องถามลุงมนนะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเงินที่เขาเอามาซื้อกลายเป็นกระดาษหรือยังเหมือนในหนังอ่ะ
เออ
ตกใจเลยนะ
เหมือนเงินผีอย่าง
อืม
แต่หนังผีนี่เราก็ดูหนังเยอะอยู่
นั้นหรือเปล่า ใช่ค่ะชอบดูยิ่ง Spoon Killer นี่ยิ่งชอบเลยนะคุณผู้ชมขยับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ถ้าหากว่าพี่บอลทำเค้กมาแล้วไข่มุกบอกว่าไม่อร่อยพี่บอลจะทำยังไง
อืมไม่ต้องกิน รอบต่อไปไม่ต้องกินจ้ะ
<laughs> ตรงๆอย่างนั้นเลยนะ
เออ
อร่อยมากเขาบอกงี้นะ
<chuckles> ใช
คือ่ไม่ว่าอาหารที่เพื่อนหรือว่าใครทำมาให้เราจะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยเราต้องขอบคุณเขาไว้ก่อนเพราะนั่นคือน้ำใจที่เขาส่งมาให้เรานะคุณผู้ชมแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยพอเพื่อนบอกว่าทำกับข้าวไม่อร่อยอ่ะถึงกับแทงกันตายค่ะ
อืม โอ้โฮ
คุณอ่ะ
เป็นคนซวย
น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วล่ะ
แต่มันบอกว่าไม่ใช่ไอ้สองคนที่
หมายถึงว่าไม่ชอบหน้าส่วนตัว
ใช่เหม็นหน้า
ไม่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่หรอกอ้างไปทั่ว
คือเหมือนพอเห็นแล้วปุ๊บอีนี่มันเอวดีเว้ยขอสักทีอย่างนี้เลยเหรอ
จัดเต็มๆ
โอ้โหนี่คือความคิดของเยาวชนนะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยควรจะดูเจตนาแล้วก็ลงโทษให้หนักเหมือนกับผู้ใหญ่อะไม่ใช่มาแบ่งแบบนี้นะเพราะดูจากพฤติกรรมการกระทำแล้วมันดูอุกอาจเกินไปจริงๆค่ะ
ครับ
อ่ะเมื่อกี้น้องม.4 ใช่ไหมพี่ต้น
46 ปี
ขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวน้องม.5 ค่ะอันนี้เนี่ยไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครน้องกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านแต่ปรากฏว่ากลับไม่ถึงอ่ะ ชน
เฮ้ยรถเขาก็จอดอยู่บนริมถนนไหลทางนะ
คำถามคือมายังไง
พุ่งมายังไง
ใช่จะบอกว่าไม่เห็นก็คงจะไม่ได้มันก็สว่างไสวอยู่นะ
ไม่แน่ใจคุณแม่ท้องอ่อนเพลียหรือเปล่า
เป็นไปได้ไหม
อ่ะก็แปลกดีนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะชีวิตคนค่ะคุณผู้ชมคนเรารักกันเนี่ยตอนแรกก็ว่าหวานชื่นพอเลิกลากันไปปุ๊บเนี่ยความรักมันจบลงค่ะทีนี้ถ้าคนจบตามความรักมันก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าพอความรักจบคนไม่จบมีหนุ่มคนหนึ่งหึงโหดถึงขั้นว่าไปบีบคออดีตแฟนสาวแบกขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วก็ทิ้งร่างลงมาจากชั้น5เอาช่วงหน้ามาดูค่ะ
โอ้ นี่เลยเหรอวะ นี่เหรอ
ครับผมคุณกัน
แต่ว่าก็คือแย่ลง
เพราะชีวิตของทุกคนมีรสชาติที่ต่างกัน รสชาติแห่งความสุข เศร้า หรือรสชาติที่เราไม่อาจลืมสามแม่ครัว 50 ปีแห่งความผูกพัน อยู่เคียงข้างกันในทุกรสชาติชีวิต
ฟันโอมิเนียนแก๊งป่วนชวนซิ่งชิงโชคใหญ่ลุ้นรถยนต์ New MG5 iPad 10 และ Molly Minion เพียงสแกนหรือส่งซองฟันโอ ถึง 4 พฤษภาคมนี้
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟต์ถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟต์อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าครั้งยิ่งใหญ่ Power by Mega Sale งานเซลล์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณต้องไม่พลาด 15-23 มีนาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ในวันที่โลกร้อนที่สุด มันจะร้อนแค่ไหน เมื่อทุกชีวิตต้องเผชิญกับความร้อนที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหน ด้วยพลังความเย็นที่หลากหลายจาก Snake Brand เราก็เย็น เย็น เย็นได้เสมอ เราเย็น โลกก็เย็น เย็น สดชื่นทันที ยกทัพดับร้อนเย็นครบจบที่ตรางู ขอแนะนำใหม่ Snake Brand Sun Care
นี่สมอง นี่
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
Happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
เฮียใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยเหรอ
ใช่ ใครๆก็ใช้ฟ้าไทย อร่อยตัวจริง
ลุงก็ใช้
ป้าก็ใช้
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
อย่าแค่ทำความสะอาด ต้องเคลียร์ผิวด้วย Nivea Acne Care Micellar ด้วยสารสกัดจากแมกโนเลีย ลบเมคอัพหมดจดช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว รู้สึกผิวดูใสไกลสิวใน 7 วัน Nivea is for skin
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อย ที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดต่อไปเทพไทยนะคะ
ใส่ใจตัวเองเพื่อได้ทำสิ่งที่รัก เลือก Ensure Go ที่มี HMB และโปรตีนคุณภาพดี 3 ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
ผ่านแล้ว
พ่อว่าแล้ว
ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
บ้านและสวนแฟร์ซีเล็ก 2025 งานแฟร์แรกของปี จัดเต็มกว่า 2,000 บูธ ครบจบในงานเดียว บ้านและสวนแฟร์ซีเล็ก 2025 วันที่ 22-30 มีนาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
ถ้ามีอาการท้องอืดจากกรดมากในกระเพาะอาหารบรรเทาด้วยอีโน ยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทริปในฝัน เซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ วัย 50 ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร 3D Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
ถึงเวลาหน้าติดมง ด้วยเมคอัพแตงโมจุฬาเฮิร์บ ตบเดียวมงลงหน้า จุ๊บเดียวมงลงปาก สวยจบ แค่ตบจุ๊บ พัฟและลิปแตงโมจากจุฬาเฮิร์บ
อร่อยคำติดคำจนรำคาญ ขอเช็คฟันปลอมให้พร้อมก่อน
ลดปัญหากวนใจด้วยครีมติดฟันปลอม Polident Max Hold and Seal ใหม่ ติดแน่นนาน 12 ชั่วโมง ลดเศษอาหารติดใต้ฐานฟันปลอมได้ 5 เท่า
กล้าเคี้ยวกล้ากิน
ผู้แท้ฟันปลอมเลือก Polident
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า 5 เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง รู้ด้วยอาปาเช่ มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love Apache
7:03ค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวความรักจบแต่คนไม่จบค่ะ
อืม
พ่อแม่สาววัย 21 ปีต้องเอาเรื่องราวนี้มาร้องพี่กันจอมพลังเพราะว่าลูกสาวถูกอดีตคนรัก
ครับ
บีบคอจนสลบหนำซ้ำยังไม่พอนะคะยังแบกร่างอุ้มน้องขึ้นไปบนดาดฟ้าของหอพัก
อืม
แล้วก็ทิ้งร่างน้องลงมา ตกลงมาเนี่ยหวิดรั้วที่เป็นเหมือนรั้วกำแพงฟันฉลามอ่ะ
อื้อ
ขวด
แค่นิด
ฮือ
แก้วเนี่ยเหรอฮะ
ใช่
โอ้โฮ
นั่นคือฝีมือของชายอดีตคนรักนะคุณผู้ชมก่อนที่ชายคนนี้จะกระโดดหวังว่าจะปลิดชีพตัวเองตามแต่ปรากฏว่าทั้งสองคนนี้สาหัสปางตายค่ะ อ่ะไปดูวินาทีกล้องวงจรปิด